สวัสดีครับผมนายประวันวิทย์ สถิตสิริพรเลขที่แปดมหกทับสี่นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณครูวรัญญาแสงชมพูหรือก็ ขอเรียกว่าคุณครูฟ้านะครับคุณครูฟ้าครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวรัญญาแสงชมพูนะคะ จบจากอ่ามหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ คณะการศึกษาบัณฑิต เอกการสอนภาษาจีนค่ะ
ชื่อแล้วก็อาชีพแล้วก็สถานที่ทำงานที่อยู่ตอนนี้ครับผม
อ่าปัจจุบันทำหน้าที่เป็นคุณครูสอนภาษาจีนอยู่ที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยค่ะ
แล้วข้อดีข้อเสียของคุณครูล่ะครับแบบว่าอาชีพคุณครูมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง
ข้อดีครูมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการ เพราะว่าอาชีพครูเนี่ยเราจะมีสวัสดิการให้สำหรับหลังจากที่เกษียณอายุไปแล้ว มีบำเหน็จบำนาญให้
อืม
แล้วก็เรื่องของการรักษาพยาบาล
อื
ก็คือมีค่ารักษาพยาบาลให้นะคะสำหรับตัวเราเองแล้วก็พ่อแม่รวมถึงลูกๆด้วยถ้ากรณีที่เรามีลูกแต่งงานมีครอบครัว
ม อ่า แล้วข้อเสียล่ะครับมีข้อเสียอะไรบ้างไหม
ค่ะ เอ่อส่วนตัวมองว่านะคะก็ถ้าสมมุติว่าเป็นข้อเสียของอาชีพครูนะที่เจอในปัจจุบันคือคิดว่าเป็นเรื่องของภาระงานจริงๆเลยการที่เราเนี่ยอยากมาเป็นครูเนี่ยเราอยากสอนนักเรียนมากกว่าแต่ว่าจะมีงานจิปาถะอื่นๆที่เราต้องทำอย่างเช่นงานเอกสารงานการเงินต่างๆนะคะอันนี้คิดว่ามองว่าเป็นข้อเสียทำให้เราไม่ได้ดูแลนักเรียนไม่ได้เตรียมสื่อไม่ได้เตรียมการสอนนักเรียนเต็มที่
อ๋อ อ๋อ อ่าก็เหมือนว่า
ใช่
เป็นอาชีพครูที่ตอนแรกมองว่าแค่สอนแต่เหมือนว่าพอเข้ามาแล้วมันเป็นข้อเสียที่ว่ามีงานมากมายเพิ่มเติมอ๋อ
ใช่ มันมีหลากหลายอย่าง ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ได้จบมา การทำงานเนี้ยเราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วสำหรับแรงบันดาลใจในการที่ครูเลือกอาชีพครูนี่มีแรงบันดาลใจอะไรเหรอครับ
อันดับแรกเลยต้องบอกก่อนว่าที่เลือกเรียนอาชีพนี้ไม่ได้ชอบมาตั้งแต่แรก
อ๋อ
แต่ว่าที่เราเรียนพอดีว่ามหาวิทยาลัยที่เราสนใจเนี่ยมันมีต้องไปเรียนต่างประเทศจริงๆเราเริ่มสนใจจากการไปเรียนต่างประเทศก่อน
อ่า
อาชีพครูเนี่ยคือเป็นความรู้สึกรองๆที่ทางบ้านอยากให้เราเป็นมากกว่าแต่ทีเนี้ยหลังจากที่ได้มาเป็นแล้วอ่ะมันเริ่มซึมซับเหมือนกับว่าเริ่มมีความสุขเวลาที่เราเห็นคนคนหนึ่งที่เขากำลังหลงทาง
อ๋อ อืม อ่า
เวลาเขามีปัญหาเราให้คำแนะนำอะไรเรารู้สึกว่าอ่ะเราเคยผ่านประสบการณ์นี้มาก่อนแล้วเราได้บอกเขา ไม่ใช่ปล่อยให้เขาไปอยู่ใน เหมือนคิดคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวไปด้วยตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เหมือนว่ามีความสุขในการนำทางคนที่แบบหลงกำลังหลงทางอยู่ไปในทางที่แบบว่าดีขึ้น
ใช่ ใช่แล้วก็เห็นเวลาที่เขาประสบความสำเร็จมันเป็นความรู้สึกที่แบบเออยินดีกับเขา
อื
แบบนี้
ม แล้วระยะเวลาในการทำงานอาชีพครูทำงานมากี่ปีแล้วครับ
ทำมากี่ปีก็สักพักหนึ่งแล้วนะประมาณห้าปี
ห้าปีแล้ว
ห้าปีได้
ก็คือจบมาแล้วก็คือเริ่มทำเลยใช่ไหมครับ
ก็มีทำแล้วก็ออกจากระบบบางทีคือเราเราทำมาหลายโรงเรียนอย่างตอนที่เราฝึกสอนเนี่ยอ่าคุณครูฝึกสอนที่โรงเรียนประจำนักเรียนก็คือนอนอยู่ที่โรงเรียนประจำอะไรเลยเนี่ยเราก็จะได้เห็นความแตกต่างก็ทำเสร็จปุ๊บเราก็
อ๋อ
ไม่ได้ทำต่อก็พักอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วก็กลับมาทำอีกทีนี้รอบนี้ก็ทำอยู่โรงเรียนเอกชน ทีเนี้ย
อืม
ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างมากมายก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะทีเนี้ยสอบราชการดีกว่า
อ่า
แล้วก็เป็น มาทำงานที่ปิยะ จนถึงปัจจุบัน
ครูฟ้าเคยสอนที่โรงเรียนเอกชนแล้วเรื่องรายได้นี่มันต่างกับโรงเรียนรัฐบาลไหมครับแบบว่ารายได้ที่ได้ตอนนี้กับที่ได้เอกชนตอนนั้นต่างกันยังไงบ้าง
ก็ถ้าในตอนนั้นโรงเรียนที่ต้องบอกก่อนว่าเอกชนเนี่ย ค่ารายรายรับรายได้เนี่ยค่อนข้างสูงแต่ว่าก็อยู่กับโรงเรียนด้วยที่ เอ่อเราทำงานว่าเราทำงานโรงเรียนใหญ่หรือโรงเรียนเล็กถ้าโรงเรียนใหญ่ก็จะได้รายได้เยอะแต่ว่าถ้าโรงเรียนเล็กก็จะลดหลั่นลงมา
อ่า
แต่ถ้าเทียบกันระหว่างเอกชนที่เคยทำงานกับปัจจุบันเนี่ยรายได้ไม่ได้ต่างกันมาก ก็คือสตาร์ทเริ่มแรกจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทเท่ากัน
อืม อ๋อ
อืมแต่ว่าจะมีเงินรายได้พิเศษของเอกชนอย่างเช่นค่าสอนพิเศษค่าทำงานอื่นๆเพิ่มแต่ว่าของราชการก็คือจะเอ่อคงที่ไม่ได้เพิ่มขึ้น
อ่า
ตามภาระงาน
แล้วความมั่นคงล่ะครับ
แน่นอนก็ต้องเป็นราชการอยู่แล้วที่มั่นคงมากกว่า
อืม
อ่าอย่างที่บอกไปเนาะก็คือเรื่องของสวัสดิการเรื่องบำเหน็จบำนาญมั่นคงกว่าแน่นอน
อ่า แล้วในการสอนนี่ครูใช้แบบว่า พวกเทคโนโลยีอะไรบ้างในการสอนเป็นเหมือนพวกสื่ออะไรอย่างนี้
ก็พยายามหาสื่อใหม่ๆเรื่อยๆนะจริงๆสื่อต่างๆที่ใช้ก็พยายามถามจากนักเรียนด้วยนักเรียนชอบอะไรอยากทำอะไรไหมเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโอกาส เหมือนเสนอในสิ่งที่เขาต้องการ
อ่า
อ่ะถ้าเขาได้เรียนในสิ่งที่เขาชอบเขาก็ต้องชอบใช่ไหม
ใช่
สิ่งที่ครูใช้ก็จะเป็นพวกแบบง่ายๆเลย ยูทูบ Google Form Google Form อย่างเงี้ย
อ่า
อ่า แล้วก็เป็นสื่อต่างๆ Kahoot เนี่ยก็ใช้ อ่าบางทีก็ให้เขาเป็นเพลงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรับตามสภาพเด็กที่เจอไม่ได้ตายตัวทุกๆปีเปลี่ยนตลอด
อืม อ่า ก็คือแล้วแต่ว่าเด็กรุ่นนั้นๆชอบอะไรก็จะใช้สื่อการสอนนั้น
ใช่ ใช่ในช่วงแรกคือเราก็จะสังเกตเขาก่อนว่าน่าจะเป็นประมาณไหน
อ่า
บางคนชอบเป็นแบบวิชาการอ่ะเราก็จะสอนเน้นวิชาการ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กที่มีความร่าเริงชอบสนุกสนานนี่ก็อาจจะมีแบบ
อืม อ่า พวกกิจกรรมนะ
เกมอ่ามีกิจกรรมมีต่างๆเข้ามาอืม
แล้วพวกคุณธรรมจริยธรรมอะไรพวกเนี้ยในชีวิตครูครูมีอะไรบ้างครับแบบ คิดว่าต้องมีในอาชีพนี้
เอาเป็นตัวเองได้ไหม
ได้ครับได้
<clears throat> จริงๆทุกอาชีพก็ต้องต้องเป็นคนดีถูกถูกต้องไหม
ใช่
แต่ส่วนตัวคุณครูคิดว่า ต้องเป็นคนที่เคารพคนอื่น
อื
เคารพความคิดคนอื่น
ม อ่า
เคารพความเป็นตัวตนของเขาอะไรเงี้ยแย้งได้แต่ก็อย่าให้มันมากไปอย่าให้มันล้ำเส้นจนรู้สึกว่าเป็นการบังคับหรือก้าวก่าย
อ๋อเหมือนไม่เป็นไม่เป็นการจัดเขามากกว่า
ใช่ก็คือเป็นการเคารพคนอื่นมากกว่าที่ที่ยึดถือมาตลอดดังนั้นน่ะถ้าถามว่าเอ๊ะคนนี้เป็นอะไรยังไงก็
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะตอบไม่ค่อยได้ถ้าเป็นครูนะ
อ๋อ
อ่าเรารู้อยู่ว่าเขาเป็นยังไงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เป็นตัวตนของเขามากกว่า
คือเราอาจจะมองเห็นเขาแค่มุมมุมเดียวแล้วก็ไม่สามารถตัดสินเขาได้มากกว่าประมาณนั้น
ใช่ ใช่ ใช่เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาไงอืม
อ๋อ เคารพในตัวตนของเขาใช่
ถูกต้องค่ะ
แล้วอะไรแบบว่าสิ่งอื่นๆที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ในอาชีพของครูบ้างไหมครับแบบว่าอะไรที่แบบ เห็นว่ามันมีประโยชน์ในการทำอาชีพนี้
ประโยชน์ของอาชีพนี้เหรออยู่ที่ความชอบอย่างที่บอกไปว่าเนื้องานมันมีหลากหลาย
อ่า
นะ ประโยชน์ของอาชีพนี้คือหนึ่งเลยก็คือเรื่องของสวัสดิการนั่นแหละ อันนี้คือที่หนึ่ง ที่หนึ่งสำหรับอาชีพอาชีพนี้เลยนะแต่ส่วนตัวนี้ครูเห็นประโยชน์จากอาชีพนี้คือ
อืม
มันเป็นความสุขเล็กๆที่แบบเวลาได้เห็น เห็นเด็กๆเติบโตอันเนี้ยคือประโยชน์สำหรับคุณครูนะ เราได้เจอเด็กๆใหม่ๆได้เจอคนใหม่ๆบางทีอะเป็นผู้ใหญ่อะเราเจอแบบนี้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 มาเรื่อยๆแต่ว่าเด็กๆเนี่ยเราจะเหมือนได้เห็นพัฒนาการของเขาไปเรื่อย
อ่า เหมือนได้เห็นพัฒนาการของยุคสมัยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ๆใช่ได้เห็นพัฒนาการจากเอ่อยุคสมัยบางทีอะให้เราเรียนรู้เองเราก็ทำไม่ได้ไงเราก็ดูจากเด็กๆนี่แหละเราก็ปรับเอามา
อ่า โอเคครับ
มาใช้กับตัวเอง
จบ